สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดียามเช้าๆ พี่น้อง โย่ มื้อนี้คือมาจังซี่พี่น้องเอ้ย มามวยใหม่เด้มื้อนี้ คือสิอยากครึมๆ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ว่าสิเกี่ยวข้าวมื้ออื่นสิเป็นตาอยู่บ่แนวนี้ สิคืออยู่บ่
เอาใส่ผ้าเดียว
ฝนตกก็เกี่ยวโลด
ฝนตกก็เกี่ยวแล้วบ่ สบายดี สบายดี
สบายดีพี่น้อง กินข้าวเช้า
สบายดีพี่น้อง กินข้าวเช้านำกันเด้อ อันนี้มะเขือ
ข้าวเช้านำกัน มะเขือหมก โอ้ย ป่นปลา นี่ลุง
ลวกผัก
โอ้
กล้วย กล้วย กล้วย
กล้วยสุก
โอ้ย
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
เบ่งเนาะ อะไรได้
เอาบักมามื้อนั่นแหละ
กล้วยไหม้เหรอเนาะ แนวนี้แหละ
เครือแรก เครือแรก
เครือตำอิดโลด
นี่แล้วหุบกล้วย
เบ่งขนาด มาพี่น้อง มากินข้าวเช้านำกันสู่คู่สู่คน ป่นปลา
แล้วก็ชิ้นหลอด
เออ แจ่วมะเขือ
แจ่วมะเขือ แจ่ว
โอ้ แจ่วสองแจ่วเลยเนาะ อันนี้มะเขือพี่น้อง มะเขือหมกอันนี้
แจ่ว แจ่วน้ำปลา
แจ่วดิบกับแจ่วหาว
ผักข่อยก็ลวกเอา มันบ่หลาย
แจ่วน้ำปลา เอาเดี๋ยวลงบ่
เออ
เออ มาพี่น้อง มากินข้าวเช้านำกัน
หยิบไปแน่ สมาเฮ็ดนะ
แซ่บ
แบ่งไป
เบ่งขนาดนี้วะ
แบ่งเอาผักนี่
โอ้ ผัก
ก็ใหญ่ เออ มักอันนี้ใหญ่
เออ
เอา
ผักโอ้ นี่ดิ
บ่ได้เจ็บแอวหรอวะป้าเกี่ยวข้าว
เจ็บแอว บ่ สบายดีพี่น้อง กินข้าวเช้าเด้อ
กิน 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 ปั่นข้าวเช้าเพิ่นว่า
เกี่ยวข้าว
กล้วยคนนี้
เกี่ยวสองเฒ่าเพิ่นได้หลายแล้ว
เกี่ยวสองเฒ่า
กล้วยแม่อีมินปลูก
พังพ้นจากว่าจนเขาก้อย โพดได้
โพดโพยังวะ
มีพังบัด
ให้ไข่นุ่ย
ยาวอย่างเดียวบ่
ฝนตกก็แกล้งเดียวเลยบัด
เขาได้แล้วฝนตกก็เกี่ยวว่าซั่น
เออ
หวังก่อนเลย
เขาก้อยเนาะ
เอาหิมะได้เอ้ย
เบิ่งเฮาหาแนวตั้งกล้องก่อน
มะเขือ
มะเขือนะฮะ
ป้าพรเอามาให้สองคือเอา
ข้อยเก็บในสวน
เขืออยากหยาบเนาะ
เอามา
คือหลายคนว่ะ ของมันบ่ได้อึดมะเขือเนาะ แพงไว้หยัง
เห็นอยู่เนาะ
เดี๋ยวพี่น้องมาเด้อ
เขือพอให้เป็นมะเขือมันจะคืนนะ มันใกล้กลมเขือคืน
พอกับพอคืนบ่
อ่ะ
โอ้โหลูกมะ
นักกล้วย มาละ
มันใกล้กลมเขือคืนเขา
เลยนะ กินกินกิน ลงมือ ลงมือ
มันยิงกันนะเขาว่า
หลายมื้อเลยพี่น้องบ่ได้ซุ่ม
เดี๋ยวว่า
จะมาตูม
มันบ่ซับพวกนี้ออก
บ่ได้กินซุ่มกันเด้อเลยเนาะ
หลายมื้อแล้ว
ขึ้นหลอด
บ่มีเวลา
กินปลา กิน กิน กิน
ไปก็มาเวียกไปมัน
ยามเวียก <laughs> บ่ได้ไปหากิน
ผักกาดเบิดบ่พอ
โอ้ย
ป้าเพิ่นว่าลวกยอดมันแกวพี่น้องเนี่ย อย่าดื้อนะแม่กี้ อย่าดื้อเด้อ
บ่ได้เก็บมาลวกมันจะเทื่อ
คันนึ่งนี่แซ่บ อันนี้มันอยากจาง ข่อยลวก ข่อยโตะ มันบ่พอหลายแล้วข่อยบ่นึ่ง
มันก็คืนบ่ มันก็คืนบ่
มันก็พอมันเป็นคืน ใกล้ปุ๊บมันก็คืน
ร้อน
มันก็คืนช็อต
ก็คือจอดมาใช่
แนวห้องเรียนบ่
แนวของไผ
คือเอาบ่
เกิดในคอกงัวปะ
เกิดในคอกงัว ตกบ่เห็นบ่ คอกงัว
อ๋อ แนวของข่อยก็ว่าเรื่องปลูกอยู่นางยังต้นนึงแนวมัน แนวพรเขาจะมันได้
เรียกว่าแม่เจ้าอย่าตัดถิ่มนะ ใครสิตัดมันวะ เกิดให้กิน
เรียกแล้วเอามา
ตัดมันเห็นหยัง
มันจะมีอย่างนี้เรียกมา
มันมีต้น
กินเลยหมากถั่วนี่มันก็ป่นอยู่
เมื่อไหร่ก็ให้แก้วเนาะ
คืน บ่ายโมงยังตัดเนี่ยนะ
ทางใดลุง
แล้ว
อยู่มันไปตัด
เขาเรียกตัวจัก
เขาบักตู้เขาอันนั้นเด้
เจ้าเมา
เขาบักกอกเขามานำ
เฮ้ย
เฮ้ย เมื่อกี้อย่าดื้อ
ออกมานำ
เขาเจ้าเผาแล้ว เขาเจ้าว่าวันที่เท่าไหร่ฝนสิมา ฝนสิมาว่ะ
มันจะมาอีกบ่
บอกว่า
ร้อนเนาะ
เขาบอกว่ามันป่วยแล้ว
โอ้ย สาธุ
เบิ่งข่าวคืนวาน
ลดลงแล้วเขา
วันที่ 24 25 ป่ะวะ
มากก็เกี่ยว บ่มากก็เกี่ยว
เกี่ยวน้ำดอกบ่ล่ะ
มันครึ้มนะ มันครึ้มนะ ครึ้มลมนะ
ดา กินหลอด เอากินน้ำ
กินไป ขอบใจ ขอบใจ โอ้ย
คันลมนั่นบ่ตก คันบ่ลมนั่น
มันตกเหรอ
มันมา มันก็แซ่บมา
ไปก้มหน้าก้มตาใส่เวียกใส่งานพี่น้อง ซุมื้อนี้ เกี่ยวเขาแล้ว
ลงแล้ว
อีกจักทิศหนึ่ง ทิศกว่านี่ครับ เบาบางไปแล้วบัดนี้
น้อยแล้ว
เกี่ยวนี่ไคไว ไวกว่าดำเนาะ
มันเฮาได้เกี่ยวทั้งเช้าทั้งแลงเด้ ทั้งเช้าทั้งแลงมัน
บ่หลายเวียก
มันบ่หลายเวียก
ข้าก็มันจะกลัวหาดำเช้านี่
เอามีแต่เกี่ยวอันทั้งลกกะเนาะ
ทั้งลก ทั้งไถ ทั้งคาด
เพื่อจะได้หาพวกให้น่ะก็เช้าหนึ่งล่ะ อันนี้ลงมื้อเช้ามื้อแลงแล้ว กลัวดำ
หลายกว่าดำ
มันข้างขาวงามก็บ่อยากไว้แล้ว
เออ มันขาวงามนี่ เอายัง เอายัง มันว่าไปว่าบ้าแล้วสิ
บ่มีอะไรบอกเลย
จ้ะ
เพิ่นเข้ามาเฮ็ดเวียกบ่
มันอยู่แค่ไป มันมีกล้อง
อัดยังไปคืนน่
ะ อัดเทื่อ
อัดมาค่อยคืนเข้ามาวัน
โอ้
3-4 โมง
นอนถวยเพลงก็บ่ตื่นเพิ่น
มันไปแล้วบ่
มันไปเด้อ
มันไปเด้อ
ไป
เอาละปั่นเลยเฉพาะของอันของคุณ
เขาประมาณนั้นเพิ่นมาสิตัด
ได้ เขาสิตัดบ่เป็นไง
<laughs> ขี้คร้านเก็บได้ โอ้ย
ตัดขาดเนี่ยเนาะ
ตัดบ่เป็น ขี้คร้านเก็บ เห็นว่าเฮาตัดเฮาเอาเรียบดีเนี่ย เปลืองน้ำมันก็เปลือง เฮาตัดบ่เป็นพี่น้องเอ้ย บ่ได้คือเขาเจ้าผู้เคยตัดเด้อ เฮาลองเบิ่งแล้วก็มันบ่เท่าเกี่ยวโลด
แม่มีแต่แม่นี่บ่เกี่ยว
เขาตัดนั่นเขา ผู้เขาเป็นเขาจะไปกองไว้ใช้ก็ได้ ไว้ใช้กันเนาะ
เอาเฮ็ดก็ได้ เขาเจ้าผู้เคยนะ
ได้มาซอยสองมื้อ
เออ คือเป็นคันนาก็ได้ ไว้ได้ใช้ก็ได้ เขาเฮ็ด เออ เจ้าตัด
เขาเรียก
ตัดกล้าเป็นแถว คนตัดอยู่ข้างก็เอา
แม่น
เออ มันกองไว้ กองไว้เนาะ
เขาบ่เคยเฮ็ด
เจ้าเฮ็ดนะคักอันนี้ ไอ้เจ้านะเขาเคยไปเลี้ยงงัว
ขาดผู้คน
แล้วตัดกล้านะมันเห็นบ่เกี่ยงไอ้ซ้อย
แต่ว่าเทคนิคมันต่างกันเนาะ คือกันกับอันดำนาหลกกล้าคือกันแหละ เฮาก็หลกอยู่
ผู้เซียนก็
เออ แต่ว่าผู้ไวผู้เก่ง เก่ง
ไวมันตัดมันก็เก่งอ่ะ ก็ฉลาดบางนะก็เกี่ยงไอ้ซ้อย
แต่ผู้เคยนะ โอ้ย ถนัด
มันได้ มันได้ไปแล้ว
แกงไปข้างหน้าก็ได้ เอาแกงบักกอกอายุแล้วก็ เด็กเก๊
อยากเกี่ยวปีนะ
เขาใหญ่ก็ครับเพียง
ตัดบ่เป็น
กลายไปกองอยู่บ่
ผู้มัดหรือมันยอม
เออ
ผู้มัดนี่มันจะจ่าย
ไก่สะเอาบ่ปานเอาให้กินเลย
ตัดเป็นน่ะเป็นได้ เรื่อง โอ้ย เล่นให้กว่าเฮาอันโป่งเอา
น้ำมันก็ น้ำมัน 2 ลิตร บ่อยากแล้วเอาตามให้ ดุแล้วนั่นนี่วะ
ใช่ๆ คนตัดฟืนเนาะ
โอ้ย ไม่เท่าแก่นี่กะ เอากะว่าถือว่าน้ำมันไปเครื่องลิตร พูด อันนั้นนี่เฮ็ดยาว่ะ
มันบ่คือเขาเจ้าบ่เคยได้
มันบ่จ่ายมามันพ่นเรื่อย ขาดพูดเอาพูดเอา
ต่างกันเลยได้
มันทำน้อยก็บ่ยากแล้วมันตัด
เคยเนาะ
มันเชื่ออยู่ มันเป็น มันทำน้อยมันฉลาด ไม้คอนตำกกเขากกเขา เลาะมันเท่าง่าย มันเฮ็ดมันขาดปูนขาดปูนเนี่ย เออ ต้นเวลามันตัดมันผลิตมันจะมันตัด
เขาไปตากเกี่ยวอยู่ลุ่มบ่
เอื้อน้อยเกี่ยวอยู่ลุ่ม
ผมว่า
เขาเอื้อน้อยก็เกี่ยว
เราเลิกแล้ว เขาไปทุก
ไปหน่อยนะ
ลูกไผ่ได้มาซอยบ้าน เขาแล้ว
จาน
มันนี่เบอร์มาก
เกี่ยวเขาบอกเก่งเกี่ยวเลย เดี๋ยวรถลงไปก็แก้มาที
ไปห้องอาจารย์นะ
มันเขากิน กิน เราให้งัวแน่แล้ว
แล้วก็เกี่ยวได้หลายเติบแล้วบ่
กล้วยจะไม่ตื้อ
ยื้อออกไปให้ร้านในผัก
กล้วยใหม่ท้อง
บ่ บ่ พอแล้ว พอแล้ว
กินเนาะ
กล้วยมันใส่
กล้วยสวน
กล้วยอยู่สวนลุ่มเนี่ย
ตำพริก
อยู่สวนลุ่มนะ
เดี๋ยว
กล้วยแม่ร้อย
นั่นแหละมันก็คือนะ
เจิง
นี่ก็ยุเพื่องเก่าอะนะ เฮาจะฮุบเข้าสวนอยู่
มันอยากอะไรน้องข่อย
หักเบ่งเลย หมากสั่นหักเบ่ง
เลยบ่กล้วย
ก๊อก
เออ ต้องกล้วย ต้องไม่
กล้วยใหม่
แม่ข่อยนะครับ มันกระพุดกระพุด
ขึ้นโคนบ่ล่ะ
ขึ้นโคนเดือนเทิง
ห่างกันจักเทื่อจักปีแล้ว
จักแหละ ได้ทำได้ก็
ตัดให้ไฟร้อยมันน่ะสามเครือ
กินน้ำปลูกน้ำ
ตัดแล้วก็ปลูกไม้ ขุดลงเลย
เครือหนึ่งมีพอ 10 ปีบ่เครือหนึ่ง
เขาขุดกว้างขุดเลิกนั่น มันนานขึ้นโคน
งัวอันน้ำท่วมเลยนะ
เอาอันนี้ เอา
สิพึ่ง พึ่งผักมา
ผักมา
เบิ่งว่าน้ำท่วมเบิ่ง
กินมื้อ
เอาเบิ่งดู
มันก็แซ่บอยู่ได้
แซ่บอยู่ หากเขาว่าใช่อันว่าจึงขายอัน
บ่นัว
ใช่อัน ผักเสี้ยน
สองหมากอิ่มเว้ย
มาม่าเขาสองสามห่อ
หมากเดียวก็บ่อยากเบิด
เอื้องจะบ่กิน
เป็นหมากเดียวก็
มันบ่เห็นกินอาหารแล้วนะ
บ่
อิ่มก็เอาหมากเดียว
มันกินข้าวสารเขานี่ เดี๋ยวนี้
เนาะ
กินข้าวสารนำ ว่านี่ตุ้มฝนตกถิ่นพวกมันเต้นดอเต้นดอง ปัญหาจะไปเกือบว่า
เฮาสิเอาซื้อน้อย เฮาสิไปแกงซื้อดอก
นั่นแหละ
ดอกแค มันคือขาดลงขึ้น
แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย ขอบใจหลายๆ พี่น้อง สุขุสุคน สุหม่องสุบ่อน
สบายดี
ที่เข้ามาเบิ่ง ที่เข้ามาชม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดมักกระดิ่งให้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์ อยู่ดีมีแฮงสุขุสุคนพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สำบายดี